เดี๋ยวพี่จะลองเป็นมังกรอีกโหมดหนึ่งนะทุกคน เปลี่ยนเป็นวีดเลย แล้วไปดูกัน ปึ๊บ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  ตอนนี้ก็สามารถแปลงร่างได้แล้วทุกคน 3 2 1 skill V ว้าว โก ฆ่าใครอีกนะทุกคน skill พ่น โอ้ มาทุกคน skill Z ปัง skill X ฟาวอุ้ยทุกคน skill X เปลี่ยนใหม่ โอ้โหพ่นไฟ นี่ทุกคน skill X skill X ป้าโอ้โห มันเป็นคลื่นนะทุกคน แล้วก็ skill C ปู โอ้โหฆ่าได้เป็นคนหนึ่งแล้วทุกคน โอ้โห รู้ถ้ามันแรงขนาดนี้พี่ขอ แล้วก็ skill ฟาร์มโอ้ skill F นะทุกคน skill F เดี๋ยวพี่ให้ดู skill C ใหม่ อู้จะตาย เอา อู้ตายตาย อุ๊ยอันนี้หายทุกคนอันนี้หาย โอ้ my god แปลงได้แล้วทุกคน ปัง นั่นไงทุกคนพี่คิริโตะ ตัวใหญ่หรือเปล่า <laughs> ตัวใหญ่เกินไปอ่ะ ขึ้นมานั่งเอาสงสัยต้องเป็นพันธมิตรกันก่อน ขึ้นมา ขึ้นมา มันไม่ได้ ไม่มีที่ให้นั่ง ลองนั่งดูพี่เผื่อมันนั่งได้ พี่ทำอะไรกับมังกรเนี่ย มังกรมันน่ากินใช่ไหม ได้ 3 2 1 เตรียมตัว ปัง ขอขึ้น นี่ โอ้โหตายแล้วคนหนึ่ง <laughs> โคตรอลังการ ถึกแหละ จะดูว่าถึกไหม ถึกถึก ถึกมาก โอ้โห ก็มีประมาณนี้ ใครอยากโดนอีก พี่คิริโตะใช่ไหม ได้โหพี่คิริโตะแป๊บเดียวเลือดเก็บแตกแล้วอะ โคตรถึก มีมังกรเขาแค่900 What แรงด้วยค่ะ โอเคทุกคนพี่ดูก่อนว่าสุ่มผลได้ไหม นี่ อันนี้คือที่ร้องเพลง อันนี้มาในธีมสงกรานต์ นี่มาในธีมที่ร้องเพลง อันนี้มาในธีมอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย พี่จะไปล่าค่าหัวแล้วทุกคน